ข้อมูลเป็นเรื่องของความหมายใช่ไหมครับเป็นเรื่องของที่ตั้ง เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบเงี้ยนะครับ คือข้อมูลต่างๆนะครับอยู่ที่พุทธพิสัยส่วนทักษะพิสัยนะครับมันจะอยู่ที่การปฏิบัติ ใช่ไหมครับทำได้ไหมควันกิ่งได้หรือเปล่าทำกับข้าวเป็นไหมเงี้ยนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือ A คือ attitude เรียนเสร็จแล้วเนี่ยมีความคิดแบบไหนมีความเข้าใจแบบไหนหรือว่าได้รับค่านิยมอะไรไปบ้างคือกิจกรรม Project Base นะครับที่ให้เด็กคิดแก้ปัญหาเป็นกลุ่มนะครับเราประเมินเด็กยังไง
มีความถูกต้องสมบูรณ์หรือเปล่า มีความคิดสร้างสรรค์ไหมที่ดีต่อเรื่องการทำทานเนี่ยค่ะ PBL เนี่ยครูที่สอน PBL อ่ะจะเป็นครูประจำชั้น ครูห้องครูคนหนึ่งต่อนักเรียนเยอะมากค่ะคาโตโจขึ้นมา ใช้ในการโหวตนักเรียนคือเราสามารถเพิ่มห้องเรียนเข้าไป แล้วก็ add รายชื่อนักเรียนเข้าไปในนี้ แล้วเวลาที่เขาประเมินอ่ะสมมุติว่าเกาลัดใช่ไหมคะเกาลัดตรงต่อเวลาในการทำงานแล้วกดเป็นคะแนนบวกได้
พระอาจารย์ก็จะเห็นว่า กระบวนการ Makerspace เนี่ยเราไม่ได้วัดแค่เรื่องของความรู้เพียงอย่างเดียวแต่กระบวนการที่เราจัดให้กับเด็กเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่เด็กได้ลงมือทำจริงๆลงมือปฏิบัติจริงๆผ่านกระบวนการ5ขั้นตอนเมื่อวานนะคะที่เป็นการตั้งคำถามการจินตนาการการวางแผนการสร้างสรรค์แล้วก็การสะท้อนคิดซึ่งมันเป็นกระบวนการที่เป็น Active Learning ก็คือเด็กได้ลงมือทำจริงๆเพราะฉะนั้นตัวที่เราจะทำการประเมินได้ดีที่สุดคงไม่ใช่การออกเป็นข้อสอบเนื่องจากว่ามันเป็นการลงมือทำเราก็เลยเลือกวิธีการประเมินด้วยการสังเกตตามสภาพจริงประเมินตามสภาพจริงที่เราเห็นจากเด็กโดยตรงเวลาที่เด็กทำกิจกรรม เวลาที่เด็กเข้ามาในห้องกิจกรรมอะค่ะโค้ชหรือคุณครูที่ดูแลเด็กๆอยู่อะเขาจะมีการสังเกตพฤติกรรมในการทำกระบวนการ พระอาจารย์บางท่านจะสอนเรื่อง อริยสัจสี่อย่างเงี้ยค่ะวิธีการสอนของพระอาจารย์คืออะไรเช่นจะสอนด้วยการใช้นิทานจะสอนด้วยการทำคลิปวิดีโออย่างเงี้ยค่ะ